สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับกับคลิปที่ 3 อันนี้ก็จะมาแก้ไขจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่มันเป็น auto number นะครับ auto number ที่ตั้งไว้เป็น auto increment เนี่ยนะครับ คือมันจะระบบมันจะสร้างเลข ID ให้เราอัตโนมัติ ก็คือมันก็เลยยังเอาไปใช้ กับรูปภาพไม่ได้นะครับ ที่จริงเราต้องสร้างเลข auto number เอง แล้วเวลาส่งไปก่อนจะบันทึก เลข ID มันก็จะมาขึ้นตรงนี้ ไฟล์รูปภาพของเรามันก็จะรันไปตาม ID ของ แต่ละคนแต่ละคนไปนะครับ แต่ถ้าเอาแบบ auto แบบนี้มันก็จะไม่ได้ครับ เพราะว่า มันต้อง insert เข้าไปแล้ว ระบบมันถึงจะสร้างเลขให้เรา เราก็มาแก้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำเป็นเทคแล้วกันนะครับ เอาสักความยาว 10 ก็แก้ตรงนี้ออก โอเคครับ มันก็จะกลายเป็นเทคธรรมดา เดี๋ยวผมจะลองลบ ออก ล้างข้อมูลทั้งหมดนี้ออกก่อนนะครับ โอเค เปิดดูก็ไม่มีแล้วนะครับโครงสร้าง เดี๋ยวเราจะมาสร้างเลข auto ก่อนอื่นก็ ครับเปิดไฟล์ ที่เราจะ แก้ไข นี่ครับ code นี้ก็คือ ยังไม่ได้แก้อะไรนะครับ ก็มาจากโปรแกรม PHP Code Father ที่สร้างไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ insert update แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นลบ ครับ นี่ก็จะเป็นส่วนของการอัพรูปภาพนี่ครับ มันจะเอาเลข auto id มาใช้ในการ ตั้งชื่อรูปเพื่อที่จะให้ไม่ให้มันซ้ำ ก็เดี๋ยวเราเอา auto number มาใส่ตรงนี้ ผมก็ เข้าเว็บเลยครับ auto id ก็ ไปเว็บก็บทความที่ผมสร้างไว้นะครับ ก็ เขียนเองเหมือนเป็น อะไรล่ะ สมุดโน้ตส่วนตัว เวลาจะใช้ก็มาก๊อปเอา อันนี้คือเราจะสร้างแบบเลข 0001 นะครับ ก็ คัดลอก Submit เท่ากับโอเค ก็เช็คดูนะครับ If string file ก็คือถ้ามีการเลือกไฟล์รูปภาพมา ก็คือไม่ใช่ค่าว่าง เดี๋ยวผมใส่ if ข้างในนี้แล้วกัน เช็คค่า auto id ในนี้ วางเข้าไป นะครับ new id ก็เท่ากับ select max std id เราก็จะ select ค่าที่มันสูงสุดของ field auto number นะครับ แล้วก็เอา select บวก1เข้าไป from ตารางชื่อตาราง std ของเราเป็นตาราง student ก็เปลี่ยนชื่อตาราง ครับ ถ้า new id มันเท่ากับช่องว่างหรือเป็น null ก็คือยังไม่มีรายการ ก็ให้มันเป็น แต่เพื่อให้ง่ายตรงนี้เราก็ เอาอันนี้เป็น auto id นะครับ มันก็จะง่าย ผมจะรันมาตรงนี้แล้วก็มาใช้ตรงนี้ด้วยตรง insert ครับ select max auto id บวก1ก็คือ select มาแล้วก็บวก select ค่าที่มากที่สุดมาแล้วก็บวก1เข้าไป ตั้งชื่อ field ที่ได้ใหม่เป็น max id จากตารางนี้ ก็ ครับก็เสร็จ เดี๋ยวลอง run test ดูนะครับ นี่ครับ เดี๋ยว refresh หน้านี้ก็จะไม่มีอะไร ตรงนี้รหัสเราไม่ต้องใส่ ที่จริงก็ลบออกได้นะครับ ก็ลองใส่เหมือนเดิมครับ ผมชอบนางสาว ABB มากเลย ที่จริงมันก็จะนะครับระบุอายุก็ใส่ ระบุไฟล์รูปภาพด้วย ไฟล์รูปภาพผมไปไหนหมด ไฟล์รูปภาพ เอาใน My Document แล้วกันนะครับ My Picture เอา ดอกบัว แล้วก็วันเกิด ก็จากคลิปที่แล้วครับยังไม่ได้เปลี่ยนอะไร พิมพ์เอาแล้วกัน19 โอเคครับ ก็บันทึก นี่ครับ มันก็จะเป็นรหัส 0001 แล้วใช่ไหมครับ ก็จากโค้ดตรงนี้เราก็จะได้เลข ID แบบ auto number มา ในแบบที่เราต้องการ ก็มาลองเปิดดูใน นี่ครับ 00001 เรียบร้อย ก็ลองเพิ่มอีกสัก รายการหนึ่งแล้วกันครับ B นามสกุล C อันนี้ก็ใส่ให้มันถูกต้องนะครับ h.com ก็น่าจะได้ ลองดู ถ้ามันมี at sign แล้วก็มี .com อะไรมันก็จะถูก อันนี้เราก็ เลือกไปนะครับ อายุ ก็ใส่ตัวเลข อันนี้เอา เป็นรูป โอเค บันทึก นะครับ รหัส Auto ID เราก็จะคือทำงานเรียบร้อยครับ 001 002 ก็เรียบร้อยครับการทำ Auto ID แต่มันจะมี Auto ID แบบ ที่มีตัวหนังสืออยู่ข้างหน้า มันจะทำยังไงก็มาลองดูนะครับ อย่างในอันนี้ เดี๋ยวผมปั๊บไป เทสให้ดู คัดลอกมา ก่อนอื่นเราก็มาล้าง ไอ้ตรงนี้ มันเป็น 001 002 อยู่ เราก็ล้างออก ล้าง database เป็นว่างแล้วนะครับ ไม่มีอะไรละ อันนี้ก็ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็เอาอัน เมื่อกี้มาวางแทนตรงนี้ auto id ตรงนี้ก็เหมือนเดิมครับ มาแทน เพราะว่ามันจะต้องใช้ลงมาตรงนี้ด้วย ก็อ้างชื่อเดียวกัน อันนี้จะเป็น S 0001 นะครับ เป็น 5 ตัว ก็มีตัวอักษรผสมอยู่ แล้วก็ select อะไร ก็เหมือนเดิมครับ select max auto id นี่ครับ จากตาราง TBL student ก็TBL student มาใส่ตรงนี้ ครับ ก็ select max ก็ ตัดจากข้างหลังมา 4 ตัว ก็คือตัดสมมติข้างในมันมี S001 002 อะไรเงี้ยมันก็จะตัด เฉพาะตรงนี้ แล้วก็เอามาบวก 1 เข้าไป สมมติ มันเป็น 1 อยู่ มันก็จะได้รอบต่อไปก็จะเป็น 2 แล้วก็มา format รูปแบบ ของตัวเลขให้เป็น 000 เป็น 4 ตัว ก็จะได้รูปแบบอย่างนี้นะครับ ก็ถ้าใคร เป็น product PID ขีดอะไรก็ใส่เข้าไปครับ แล้วก็ มาเปลี่ยนตรงนี้เอา มีกี่ตัวก็เปลี่ยนเอา เราอยากจะตัด คือมันตัดย้อนหลังมาอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับ sub str -4 ก็คือตัดย้อนจากข้างหลังมาข้างหน้า 4 ตัว เอา 4 ตัวมาบวก 1 แล้วก็จะได้ค่า max id ออกมา ครับ save Ctrl S save แล้วก็มา test กันดูครับ เหมือนเดิม @com โอเคครับ อายุ เลือกไฟล์ วันที่ บันทึกนะครับ เลข ID ของเราก็จะกลายเป็น S001 S0001 มาเปิดใน ก็จะเป็น S0001 ก็เป็นรูปแบบ Auto ID แบบที่มี ตัวหนังสือหรือตัวภาษาอังกฤษ หรืออะไรก็ได้ที่เราใส่เข้าไปนะครับ ก็ ลองเทสดูอันที่2แล้วกันนะครับ บันทึกนะครับ ก็จะเป็น S0002 เพิ่มใหม่ก็จะเป็น S0003 S004 ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าตั้ง4ตัวมันก็จะได้ ถึง 9999 ก็คือ 9,999 รหัส ก็คือถ้าเราจะเผื่อเป็นแสนเป็นล้าน อนาคตไม่แน่นอนก็ใส่ไปสัก5หลัก 6 หลัก ก็น่าจะ รองรับได้นะครับ นี่ครับ รูปภาพคลิกเข้าไปดูตรงนี้ก็ได้ ลองแก้ไข อันนี้ S002 นะครับ เราลองแก้ไขรูป เอาเป็นรูปบัว บันทึก S0002 อ้าว สงสัยไม่ได้เช็คค่า <laughs> กลายเป็น S003 เลย เดี๋ยวนะครับ เราต้องเช็คก่อนว่านี่นะครับ ก๊อปอันนี้มา ถ้า id เท่ากับ 1 ก็คือเป็นการเพิ่มใหม่ ผมยังไม่ได้เทสรอบที่แล้ว ค่า id ก็คือในกรณีแก้ไข edit นะครับ ค่า id มันจะไม่เท่ากับช่องว่าง ก็แสดงว่ามันอยู่ในโหมดของการเพิ่มใหม่ ใช่ไหมครับ <laughs> ก็ไล่แก้กันไปเรื่อยๆครับ ไหนๆมันก็เป็น3แล้ว เอาเมื่อกี้เป็น3อันนี้เป็น2อ๋อ มันมาเพิ่มตรงนั้นใหม่นะครับ 0 0 0 เดี๋ยวเราลองแก้อีกทีหนึ่ง เอาเป็นรูปนี้ แล้วก็บันทึกS0002 กลับมาเหมือนเดิมแล้วนะครับ อย่างนี้ก็ S002 Student Pick ก็ S002 แก้รอบนี้คงไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับ เพราะว่าเราเช็คไว้แล้ว เอารูปฟ้าแดง S002 เหมือนเดิมครับ เปลี่ยนเป็นรูป ก็โอเคครับ ก็สร้างเลข auto id ก็ง่ายๆครับ ไม่มีอะไรมาก ก็คือ ก็มาเช็ค อันนี้ก็คือเช็คว่า เป็นการ insert หรือ delete นั่นแหละครับ ถ้า ID เลข ID ไม่มีก็เป็นการ insert ที่จริงเราก็มาเขียนใส่ตรงนี้ก็ได้นะครับ นะครับ ก๊อปตรงนี้มาวางตรงนี้ก็ได้ ถ้าไม่มี ถ้าเราไม่ได้มีรูปภาพนะครับ ก็ก๊อปมาใส่ตรงนี้แทน ส่วนโค้ดก็ ไปลองดูในเว็บได้ครับ ผมก็เขียนไว้ ก็ใช้ ผมก็ใช้อย่างนี้เหมือนกันครับ เลข auto id อันนี้ก็จะเป็นแบบ รูปแบบ 00001 อันนี้ก็จะเป็นแบบมีตัวอักษรผสมอยู่ด้วยก็ นะครับ ก็วันนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับ คลิปต่อไป